เอาล่ะครับทุกคนครับผมนะ หลายคนรอกันมานานแล้ววันนี้ครับ HOK เปิดแล้วนะครับในโซน เอส เอ แต่ต้องบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเนี่ยมันคือ global เลย เพราะว่าวันนี้หลังจากที่เซิร์ฟได้เปิดมานะครับ เราใช้ตัวที่เราเชื่อมบัญชีของที่เราไปโหลดโซนบราซิลมาเล่นเนี่ย จริงๆแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นอันเดียวกันนะครับ ทดลองเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับวันนี้ครับหลายคนขอกันมามากสำหรับการโหลดตัว HOK นะครับ Honor of King เนี่ยใน iOS หรือว่าคนที่ใช้ iPhone iPad something นะครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดนะครับ KingSauce นั่นเองนะไป ง่ายๆครับ มาถึงเลยกดด้านขวาบนก่อนครับ รอสักครู่ครับ กดที่บนอีกหนึ่งที คราวนี้บางคนเนี่ยอาจจะต้องใส่ password ก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ลงทะเบียนเอ้ยยังยังไม่ได้ยืนยันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มาตอนที่นะครับ ภูมิภาคไอ้ภูมิเพศภูมิภาคนะประเทศครับ ให้ทุกคนเนี่ยครับ โยกไปที่ คากีคี คีกิสถานเออ จะเรียกว่าคากีละคีกิสถานหรือว่าจริงๆเป็นคาซัคสถานก็ได้นะครับ อ่ะไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ กดด้านบนตรงนี้เนี่ยน้องๆ ห้ามพับจอ ห้ามทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ห้ามแบบปัดคลิปมาดูพี่อะไรครับพยายามดูแล้วจดไว้ จดใส่กระดาษไว้แล้วก็มาทำนะครับในอย่างเลือก none ครับสำหรับตรงนี้สำคัญมากหลายคนบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีคำนี้ เพราะอะไร เพราะว่าน้องๆอาจจะมีการไปสมัครอะไรบางอย่างแล้วมันไปผูกกับเอ่อ Apple Music นะครับ ซึ่งมันจะไม่สามารถ มีตรงนี้เลย หรือว่ามีไม่มี none ครับ หรือว่าไม่มีบัตรนั่นเองนะ ซึ่งวิธีการแก้ครับให้น้องๆเนี่ยสมัคร Apple ไอ ดี ใหม่นะครับ แล้วทำเหมือนพี่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อ ข้างบนก็ชื่อ name นามสกุลอะไรอย่างนี้ไปครับ street ใส่มั่วไปเลยก็ได้ครับนะครับพี่ใส่มั่วนะ เดี๋ยวดูนะ ใส่มั่วครับ เลขตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกรอกตามพี่เลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับดังนั้น city ครับ เลือกมาจริงๆแล้ว อืม อะไรก็ได้นะ อืม แล้วก็มาตรงที่เบอร์โทรศัพท์ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ปึ๊บ เข้ามาแล้วไง ง่ายไหม ไอ้ตรงเบอร์โทรนะเนี่ยทุกคนผมว่ามันมีตัวเลขบางๆเนี่ยสิบตัว เราต้องกรอกสิบตัวนะ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนโยกเข้ามา store เรียบร้อยแล้ว คากีสถานนะครับ ทุกคนพิมพ์หาเลย Honor of King อ่ะ เจอแล้ว แต่อันนี้พี่โหลดไปแล้วไง อันนี้พี่โหลดไปแล้วไงครับ มันก็เลย เขาเรียกว่า มันก็เลยมีเกมอยู่แล้วเนาะ เออ ไง ง่ายไหม ดูสอนไปแป๊บเดียวเองนะครับ น้องๆคนไหนที่ยังทำไม่ได้ครับ แนะนำให้ดูวิธีดีๆนะครับ แล้วก็อย่าพับจอเลย อันนี้ต้องบอกอย่าพับจอเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้ามันไม่มีตรงนอนหรือว่าตรงที่บอกว่าไม่มีบัตรอ่ะ ให้น้องๆแต่ละคนเนี่ย ให้ทำการสมัคร Apple ไอ ดี ใหม่นะ นะครับ แล้วตัวในของ Apple ไอ ดี ไม่ใช่สิ ตัวของ HOK อันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการเชื่อมหลากหลายด้วยเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นบาบาไปนะกันนะครับ ไม่ขอพูดดูจากภาพเอาละกันนะครับ อืม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็สอนโหลดเรียบร้อยแล้วครับแป๊บเดียวนะเชื่อว่าหลายๆคนกำลังรอเล่นอยู่นะครับแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเล่นได้ยาวๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ ตัวเกมเนี่ยมันเป็น global แล้วนะครับไอตอนที่เราไปโหลดบราซิลเนี่ยบางคนก็คิดว่ามันคือเซิร์ฟบราซิลจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ มันคือ global นั่นเองนะครับฮ่องกง เซิร์ฟ global อยู่อยากได้โทเค็นครับ นี่เลยอะ Richman นะ บอกเลยว่ามีพร้อมทุกอย่างฮะแล้วถูกด้วยนะครับ แล้วแถมได้เพิ่มอย่างดีเลย สนใจก็อย่าลืมไปบลินกันนะ